พาข้าวยายเหรอเนี่ยอ่อมหัวปลาแซลมอนพี่น้องคะ นี่แกมผัก มีปลาหมึกเหลือหน่อยนึงหมูอ่ะฝากินข้าวจ้า มาดูกันว่ายายทำอะไรวันนี้ หุงข้าวเหนียวไว้แล้วพี่น้องคะ หัวปลาแซลมอนหมกอ่อมหมกอ่อม <laughs> อ่อมหมก ว้าวอุ้ยเละไหม ออกจากตู้แข็งยังไม่ทันละลายนะคะ จัดพาเลย ได้แล้วเนี่ยใส่ผักชีลาว อุ้ย จานเล็กไปไหม อ๋อ เดือดเดือด ทั้งหนัง ทั้งผัก หัวปลาอยู่ไหน โอเค ติดหม้อแล้ว